รถไฟฟ้าคันนี้นะครับสเปคทะลุโลกนะครับในราคาเหลือเชื่อจ่ายไม่ถึงล้านแต่ได้รถหลักล้านไว้ใช้งานต้องคันนี้เท่านั้นครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าสักคันหนึ่งเอาไว้ใช้งานครับมาแล้วนะครับกับรถคันนี้เลยซึ่งหรูหราน่าใช้งานมากๆกับ Tesla Model Y สองครับคันนี้จะเป็น Long Range All Wheel Drive ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองครับสำหรับจุดเด่นของรถคันนี้นะครับบอกเลยว่าราคาของเขานะไม่ถึงล้านบาทแล้วนะครับอยู่ที่ ONE two Auto ราคาดีมากๆด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีของ Tesla นะครับไม่ต้องพูดถึงเลยเทคโนโลยีทันสมัยน่าใช้งาน Option ก็หรูหรามากๆด้วยนะครับด้านหน้าของรถคันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของฝากระโปรงนะโลโก้ Tesla ตัว T แบบนี้นะครับสภาพสวยสมบูรณ์แบบไม่มีรอยชำรุดไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยกันชนด้านหน้านะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ใช้งานด้วยแล้วก็ไฟหน้าของเขานะดีไซน์เขาดูโฉบเฉี่ยวมากแล้วก็เป็น Full แอล อี ดี มาพร้อมกับโปรเจคเตอร์เลนส์หนึ่งดอกด้วยกันนะอันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานแล้วก็สภาพมากๆเลยครับตัดมาดูที่สภาพล้อแม็กกันต่อนะครับอันนี้จะเป็นล้ออัลลอยนะครับที่มากับตัวรถเลยนะครับสีดำเงานะครับซึ่งเป็นขอบ ยี่สิบ นิ้วซึ่งไม่มีรอยเบียดฟุตบาทหรือว่าไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยนะยางนะครับเป็นยางปีใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ดอกยางเต็มแก้มยางหนาซุ้มล้อก็ไม่มีรอยแตกหักสามารถขับแล้วก็ใช้งานได้นานๆครับแล้วมาดูในส่วนของใต้ฝากระโปรงด้านหน้ากันดีกว่าครับสำหรับฝากระโปรงนะครับน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมทุกอย่างสวยเดิมทุกจุดเลยนะครับไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยชำรุดซึ่งคันนี้นะครับไม่เคยมีการชนหนักหรือว่าทำสีด้านหน้ามาก่อนรถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ประวัติสวยๆเลยนะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเขาไม่มีเครื่องยนต์นะฮะเขาจะเป็นในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะฮะหรือว่าที่เรียกว่า frunk นั่นเองนะขอบยางก็สวยๆเลยคันนี้นะครับตอบโจทย์ในเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์มากๆเลยนะฮะเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันถึงสองตัวระบบการขับเคลื่อนแบบ all wheel drive สี่ล้อนะครับแล้วก็ในส่วนของแรงม้าสูงมากเลยอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสี่ แรงม้านะครับแล้วก็ในคันนี้นะครับชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้งนะครับสามารถวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรเลยนะสภาพด้านข้างเป็นอย่างไรด้านข้างของรถคันนี้นะครับเส้นสายอยู่ครบไม่มีรอยลักยิ้มนะฮะนี่มือจับประตูก็เป็นแบบซ่อนแบบนี้สีดำนะครับเปิดเวลาเปิดก็เปิดประตูแบบนี้ครับนะเปิดมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ากระจกของเขานะเป็นแบบ frameless นะฮะดีไซน์ก็ค่อนข้างสปอร์ตน่าใช้งานครับกระจกมองข้างจะเป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้านะครับแล้วก็มีกล้องรอบคันรวมถึงหลังคาของเขานะครับจะเป็นในส่วนของ glass roof นะฮะก็คือเป็นหลังคากระจกทั้งบานเลยนะสำหรับ Tesla Model Y ด้านท้ายของเขาจะมีความเป็นทรงแบบ Gran Coupe นิดนึงนะครับหลังคาเขาก็จะลาดลงมานะครับจนถึงฝากระโปรงด้านท้ายโลโก้สภาพต่างๆสวยไฟท้ายก็ดีไซน์แบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Tesla เลยกันชนนะครับจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ใช้งานเปิดมาดูเลยครับคันนี้อ่าเปิดทั้งบานแบบนี้นะเป็นทรงแบบคล้ายๆ Gran Turismo แล้วก็หรูหรามากๆเลยนะครับนะขอบยางสวยๆนะครับนะทุกอย่างเดิมทุกจุดเลยนะครับแต่ว่าพื้นที่ใช้สอยนี่เห็นไหมมีความกว้างมีความใหญ่นะครับผ้ายางสวยๆเลยนะและจุดชาร์จแบตเตอรี่ของตัวรถคันนี้นะครับจะอยู่ด้านท้ายนะครับฝั่งซ้ายของตัวรถนั่นเองนะครับซึ่งจะมีในส่วนของการชาร์จแบบสองรูปแบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็น เอ ซี Charger หรือว่า ดี ซี Fast Charge นั่นเองแบตเตอรี่ของเขานะเป็น Lithium-ion นะครับที่มีความจุสูงมากๆเลยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์นะครับพอเข้ามาในตัวรถ Tesla คันนี้นะครับอย่างแรกที่รู้สึกได้เลยคือความหรูหราแล้วก็สภาพนะครับนี่คือสวยเลยนะฮะสภาพใหม่มากนะเบาะหนังทั้งคันตกแต่งด้วยลายไม้นะครับสภาพไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังแผงประตูด้านข้างคอนโซลนะครับสภาพสวยไม่มีริ้วรอยจากการใช้งานหนักหน้าจอตรงกลางนะครับเป็นหน้าจอที่เอาไว้สั่งการนะครับในการใช้งาน Option ต่างๆเปิดปิดหรือว่า ระบบนำทางนะครับรวมถึงแอร์ปรับอากาศก็ใช้ในหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีกล้องรอบคันด้วย ซึ่งคันนี้นะครับหลังคาของเขาจะเป็นหลังคากระจกทั้งบานนะครับสามารถดูวิวทิวทัศน์ได้แล้วก็เจ้าของคนเดิมนะครับจะมีการติดม่านบังแดดมาด้วยนะครับและรถเข้าใหม่คันนี้นะครับสรุปเลยนะครับว่าเป็นรถที่น่าใช้งานและก็ราคาเนี่ยไม่ถึงล้านแล้วนะครับกับ Tesla Model Y สอง Long Range รุ่นท็อปนะ All Wheel Drive ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้มีในส่วนของ warranty แบตเตอรี่นะครับถึงปี สองพันสามสิบ เลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชมท่านไหนนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อที่ ONE ทู ออโต้ ได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า ครับแล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนนะครับในส่วนของช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube หรือว่าเว็บไซต์โดยเฉพาะเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ทู ออโต้ ดอท คอม ตรงนี้พิมพ์แล้วก็คลิกเข้ามาได้เลยข้อมูลครบถ้วนแล้วก็ดูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับรถของเราทุกคันนะครับมี warranty ให้กับลูกค้าทุกท่านถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการและก็คุ้มครองทั่วประเทศด้วย วัน ทู ออโต้ ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ
One two Auto จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค